เรามาต่อกันที่ข่าวสุดท้ายของวันนี้กันเลยนะครับ ราคาเหล็กที่สูงขึ้นต่อเนื่องทำให้มีกลุ่มมิจฉาชีพออกขโมยตะแกรงเหล็กฝาท่อระบายน้ำเพื่อนำไปขายตามร้านรับซื้อของเก่าในวันที่ เก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เจ้าหน้าที่กองช่างเทศบาลนครขอนแก่นต้องนำแบรีเออร์และเชือกมากั้นฝาท่อภายในซอยราชคนึง สิบเก้า แยกซ้าย หนึ่ง ชุมชนโนนชัย สาม เทศบาลนครขอนแก่น เพื่อป้องกันไม่ให้ประชาชนที่สัญจรผ่านไปมาได้รับอุบัติเหตุจากการตกลงไปในท่อระบายน้ำ หลังได้มีกลุ่มมิจฉาชีพได้มาขโมยฝาท่อระบายน้ำไป
นายภูทวี ปทุมวงศ์ ประธานชุมชนโนนชัยสาม เล่าว่า เมื่อคืนวันที่ สอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ช่วงกลางดึก ได้มีคนร้ายไม่ต่ำกว่าสองคนได้เข้ามาขโมยฝาตะแกรงเหล็กฝาท่อระบายน้ำ โดยใช้ชะแลงเป็นเครื่องมืองัดฝาท่อระบายน้ำ ก่อนที่จะช่วยกันขนใส่รถยนต์ที่นำมาจอดรอ ซึ่งมีฝาท่อระบายน้ำถูกคนร้าย ซึ่งมีฝาท่อระบายน้ำที่ถูกคนร้ายขโมยไปจำนวนเจ็ดอัน ซึ่งแต่ละฝามีน้ำหนัก ห้าสิบ กิโลกรัม ซึ่งช่วงนี้ราคาเหล็กมีการปรับราคาสูงต่อเนื่องจึงทำให้คนร้ายได้ลงมือก่อเหตุตระเวนออกขโมยตะแกรงฝาท่อระบายน้ำที่เป็นเหล็ก เพราะราคาเหล็กที่สูงขึ้นโดยราคาร้านรับซื้อเหล็กกิโลกรัมละ สิบ บาท ทำให้มิจฉาชีพหันมาขโมยตะแกรงเหล็กฝาท่อระบายน้ำ ซึ่งในชุมชนของตนเองยังไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน ซึ่งต่อไปนี้จะได้ให้คนในชุมชนมีการตระเวนขับรถมาดู พร้อมประสานตำรวจให้เข้ามาตรวจสอบ เพราะเนื่องจากภายในซอยที่เกิดเหตุยังมีฝาตะแกรงเหล็กอีกจำนวนมาก เดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของนายภูทวี ประทุมวงศ์ ประธานชุมชนโนนชัยสามกันค่ะ
มันเสียคือฝาตะแกรงเหล็กเสียเนี่ยเสียวันที่สอง มิยอ เสียไปเจ็ดฝาครับ เจ็ดฝานี่มันเอาเฉพาะช่องว่างบ่มีบ้านเรือนคนไปนี่บ่ได้หมาเห่า อยู่นี่บ้านหลังนี้ก็มีหมามีสันมันก็เลือก โจรกรรมคือว่าขโมยตรงช่องว่าง ขโมยมันก็สลาด นี่ฉะนั้นมันก็ต้อง ที่อะไรล่ะมันต้องให้ซอยกันคนในชุมชนก็ซอยสอดส่องดูแลบ้านใกล้เลียนเคียงนี่ผมก็อยากให้ ซอยกัน ดูแลทรัพย์สินสมบัติของกัน เป็นของทั้งราชการเป็นของชุมชนนั่นแหละเบิ่งซอยกันดูแลซอยกันบ่แม่นว่า บ่แม่นของกูหรอกแล้วแต่มันสิเสียอันนั้นบ่ใส่ใส่บ่ได้ผมว่า ที่ฉะนั้นก็วิ่งว่านอยากให้คนในชุมชนนี่ ดูแลซอยกัน เพราะว่ารักษาซอยกัน ครับบ่เคยเป็นจักเทื่อดอกครับแต่อยู่มานี่แปดเก้าปีบ่เคยหายของในชุมชน มามีปีนี้มันหาย มันอาจจะเกี่ยวกับโควิดกับปานนั้นนะผมว่า อืม อันไหนเหล็กก็ขึ้นราคาบาทนี่เออ ถ้าเจ็ดฝานี่ผมประมวลแล้วฝาละห้าสิบโลโลละสิบบาท มันเป็นเงินประมาณหกเจ็ดพันพอดี มันไปขายได้นะ แต่ผมผมผมก็นำอยู่ นำตามหาร้านรับซื้อเหล็กนี่ แต่มันบ่มีโอกาสที่ได้เจอดอกเพราะว่าลงปุ๊บนี่เขาสิ ไฟเป่าขยายออกเบิด แต่ว่าคันไปพ่ออยู่ร้านไหนนี่ผมจำได้เบิดนี่ ตะแกรงเหล็กนี่เพราะว่าความยาวความ อันนั้นมัน รู้จักเป๊ะเลย แต่มันบ่มีโอกาสผมก็นำสืบอยู่
และนี่ก็คือเสียงสัมภาษณ์ของนายภูทวี ประทุมวงศ์ ประธานชุมชนโนนชัยสามค่ะ
ครับ และนี่ก็คือข่าวทั้งหมดของวันนี้ ท่านผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารย้อนหลังได้ที่เพจ Facebook และ YouTube คุยข่าวชาวขอนแก่น ที่ขึ้นไว้ให้ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมนายศิโรดมดวงเพชร
และดิฉันนางสาวดวงฤทัย อุบลบาน
พร้อมด้วยทีมข่าว เค เค ซี News ขอตัวลาไปก่อน แล้วมาพบกันใหม่กับรายการคุยข่าวชาวขอนแก่นได้ในวันถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โสมพลัสคัดสรรส่วนผสมที่ดีที่สุดโสมเกาหลีสกัดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์และรางวัลการันตีความอร่อยระดับสากล หอมน้ำผึ้งอร่อยมากจึงดื่มทุกวันบำรุงสายตาด้วยวิตามิน เอ บำรุงสมองด้วยวิตามิน บี สิบสอง สูง อ้าวพี่ๆน้องๆลองได้เป็นยังไง
อร่อย
ที่ดีใน
ชัดแจ่ม แรงดีจริง
ดื่มเลยนะโสมพลัส
ไลฟ์แบบสดชื่น
โสมพลัสอร่อยดีมีแรงสิบบาทต้องโสมพลัส